นี่ก็มี พ่อผู้ใหญ่ทางจังหวัด นครสวรรค์เนาะครับเนาะเพิ่นได้เดินทางมารับรถแต่เช้าเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็ ยังคิดว่ามันควรจะว่าประทัดแต่เพิ่นออกแต่ดึกนู่นแหละครับเนาะเพิ่นออกดึกเลย มาถึงนี่ก็ประมาณสองโมงเนาะครับเนาะเพิ่นได้ได้ได้เดินทางกลับมารับรถแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยก็ได้มาไถโชว์ให้เพิ่นเบิ่ง ก็คงสิบ่นานก็จะได้นำ ขึ้นรถแล้วก็เดินทางสู่จังหวัด นครสวรรค์เนาะครับเนาะนี่ก็เป็นภาพจริงไถจริงแล้วฝนตกแห้งเนาะครับเนาะฝนตกยังแห้งเลยแล้วมันก็ลมครับลม ลมกับไถได้ไม่มีปัญหาสำหรับรถเท่าเนาะครับเนาะไถนี่เรื่องไถนี่ไม่มีปัญหา คุณภาพสุดยอดไม่ต้องห่วงเลยเรื่องในการไถเนาะครับเนาะ จากยังรับแก้งานอยู่เช่นเดิมเช่นเคยเนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮา <coughs> ได้เบาว่าใครได้คลิปแล้วก็ฝนมันตกหลายก็บ่บ่ใครมีที่ไถเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ หากว่าท่านไหนมีรถแล้วรถจากไสก็แล้วแต่ทำเองหรือยังไง ที่มันไถบ่ได้นะครับเนาะเราก็พร้อมที่ที่ แก้ไขให้ท่านได้ไถงานทำงานได้จริง เช่นดังที่เฮากำลังไถอยู่นี่เนาะครับเนาะก็คงสิ ได้ผลเป็นหน้าที่พอใจสำหรับคนมาบนไถเข่าลึกนะครับเรื่องประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเนาะ สิบสิบถึงสิบห้าเซน นะครับเนาะยังได้ก็ฝากไว้ ในการที่ เขามีรถน้อยแล้วคือว่าถึงพอได้ไถแต่ไถแล้วพอได้ยังได้ก็เถอะผมก็จะเดินเดินทางไปรับอีกหลายคันนะครับเนาะทางยโสธรทางมันนี่แหละครับเนาะ ก็มี เอฟซีต่างๆเพิ่น เสียเขามาแก้ แต่ว่ารถอยู่ในร้านตอนนี้มันก็หลายนะครับเนาะ พี่น้องก็จะได้เบิ่งเต็มๆหลายๆ ไถดีป่ะพ่อผู้ใหญ่ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องเรื่องไถหน้านี่นะ ไม่มีปัญหาเลยไถดี รถไถไงยังไถไม่ได้เลยไถไม่ดี ไถไงไถไม่ได้ตัวนี้ไถได้ ลมนะครับเนาะฝนตกแรงมากเลยนะครับ นี่ตกอย่างแรง ไถนี่มันจะบ่เป๋บ่อย่างไรตัวเท่านี่มันจะตรง เนี้ยกิ๊กเลยเสมอ ละเอียดก็รถใหญ่ รถใหญ่ไถมันจะ ระแวงเป็นร่องเป็นลายไปอยู่ช่วงผ่านมานี่แหละ ของเรานี่ไม่มีออกหมด รถตัวนี้มันก็เทียบเท่าโฟวิลแหละนะ ลงน้ำเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยถ้าน้ำเป็นดินแบบนี้บ่มีติดไถได้สบายลุยน้ำเพียงเพียงแข้งนี่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้เพราะว่ามันทดสอบมาแล้วมันเป็นรถ ล้อหลังมันทำงานด้วยกันสองข้างมันไม่ใช่ทำข้างเดียวคือรถไง เนี่ย บางคนก็อยากได้โฟวินแต่ว่าผมก็จะทำให้นี่แหละเดี๋ยวจะ คอยติดตามไปเพราะโฟวินผมไม่เหมือนเขา มาตรฐาน เดี๋ยวเราเราให้มาถึงตรง ไถ ไถน้ำนี่มันจะไถได้ไหมลงน้ำรอลงน้ำ ผมว่ารถน้อยผมไม่ได้เอาเปรียบเทียบมันไม่มีรถไถเดินตามมา ผมว่าจะ คลิปต่อไปผมจะเอารถไถเดินตามมาไถคู่กัน ให้เปรียบเทียบนะรถไถเดินตามมาก่อนอันนี้จะตามหลัง ไปวนไปวนมาเนี่ย จะให้มันได้ เครื่องมันแรง เครื่องมันได้แรงมันได้ แต่เก้าหาจะซีซี ตัวนี้ที่เบียดเนี่ยพอดีไถนี่ เราไม่ได้ต้องได้เร่งมากคนก็ไม่มี แรงมันพอ ที่ลกๆรถไถไงไถไม่ได้อันนี้ไถได้ เดี๋ยวไปไถปลูกหญ้าเองอะรถไถที่ที่แรงมาไถไม่ได้ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไถเอง เขาไถแล้วมันไม่มันไม่เข้าให้ หญ้าลกตัวหัวนะหญ้าเขาไม่ได้ จะได้หาหน้าที่พอดีลองหนึ่งลงน้ำ ลงน้ำลงในลงได้เลยไม่ไม่ติดไม่ต้องกลัวติด มันช่วยเหลือตัวเองมันได้อยู่ หน้าก็กดตัวลอยได้หลังก็กดตัวลอยได้มันเป็นระบบกดได้ อะไรหนูพ่ออ่า ไอ้ซี่ไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยว ค่อยเอาล่องน้ำอีกจ้ะ ผานหน้ามันก็กดได้ตัวมันก็ลอยผานหลังก็กดได้ ยกผานขึ้นแล้วเอา ไม้ใส่ผานแล้วก็กดผานลงตัวมันจะลอยขึ้นไม่ต้องเลยยาก ยาก อ้าวยังไงก็ฝาก ติดตามคลิปต่อไปเนาะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็คงจะได้ประมาณนี้เนาะครับเอาครับสวัสดีครับผม